ใครๆก็เป็นนักพูดได้ ถ้ารู้ 3 สิ่งนี้เคยไหมคะ ใครที่เคยเป็นแบบนี้บ้างคะ เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคือไม่กล้าพูด พูดแล้วติด พูดแล้วลืม พูดแล้วไม่มั่นใจค่ะ ใครๆหลายๆคนนะคะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาปรึกษาอาจารย์ธัชช่า อาจารย์ธัชช่าก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งไม่มั่นใจ พูดแล้วติด พูดแล้วลืมนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณรู้ 3 สิ่งนี้นะคะ คุณจะเปลี่ยนชีวิตจากคนที่ไม่กล้าพูดไม่มั่นใจ ให้กลายเป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปได้เลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราต้องรู้นะคะว่าเราพูดเพื่ออะไรค่ะ ทุกครั้งที่เราพูดค่ะ เพื่ออะไร พูดเพื่อขายของ พูดเพื่อให้กำลังใจ พูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ พอเรารู้ว่าเราพูดเพื่ออะไร เราก็จะไม่หลงทางค่ะ 2 รู้จักผู้ฟังของเราค่ะ เข้าใจตัวผู้ฟังค่ะ ไม่ใช่เข้าใจเรานะคะ ก็ยกตัวอย่างอีกนั่นแหละ ไปฟังคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ท่านมาบรรยายเรื่องสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจอิสระนะคะ ท่านก็พูดในเรื่องของประสบการณ์ค่ะ ท่านใช้คำว่าประสบการณ์ไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ท่านเข้าใจคนฟังนะที่มาฟังคือเขาต้องการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ต้องการที่จะมีประสบการณ์ แล้วท่านเห็นกลุ่มเป้าหมายที่มาฟังเนี่ยก็เป็น ผู้ที่ต้องการที่จะฟังแบบไม่เครียดอะไรเงี้ยไม่ต้องฟังแบบภาษาวิชาการเลยมากมาย ท่านก็เลยยกตัวอย่างได้เห็นภาพมากๆเลยนะ ประสบการณ์ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ยกตัวอย่างให้เขาฟังค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ฝึกซ้อมอย่างมีเทคนิคนะคะ ฝึกซ้อมหน้ากระจก ฝึกอัดเสียง หรือฝึกเล่าเรื่อง สัก1นาทีก็ได้ ฝึกเล่าเรื่อง แล้วก็อัดเสียงไว้ค่ะ อย่างอาจารย์ธัชช่าเนี่ยการฝึกนะคะ ก็คือมาฟังค่ะ ฟังการบรรยายของวิทยากรนะคะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าเขามีเทคนิคมีแนวทางยังไง แต่ยังไงก็แล้วแต่ให้เรามีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ในการที่จะเล่าเรื่องให้เขาฟังนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึก ฝึก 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 แล้วก็ฝึกค่ะ แล้วก็ไปฟังการบรรยายเยอะๆนะคะ ไปฟังนักพูดที่เขาพูดบนเวทีต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสไปฟังเลยอาจารย์ธัชช่ามาฟังคุณหมอวันนี้2ท่านนะคะ ได้ประสบการณ์เยอะเลยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้จริงๆค่ะ คลิปนี้มาให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกทักษะทางด้านการพูดในที่สาธารณะค่ะ อาจารย์ธัชช่าก็เป็นคนที่ไม่พูดไม่เก่งมาตั้งแต่พูดไม่เก่งมาเลยนะคะ เมื่อก่อนพูดไม่เก่งแล้วไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่หยุดการพัฒนา และก็ไม่หยุดการเรียนรู้ และก็ไม่หยุดฝึก ไม่หยุดเฝ้าสังเกตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เอาเทคนิคนี้ไปฝึกดูนะคะ ได้ผลหรือไม่ยังไง หรือต้องการที่จะให้เจาะลึกในเรื่องไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ใน LINE แอดค่ะ @kru.thatcha ค่ะ แล้วจะมาตอบคำถามทุกคำถามเลยค่ะ